มณฑลกวางตุ้งกำลังเร่งผลักดันเศรษฐกิจการบินเพดานต่ำ โดยนำเทคโนโลยีโดรนและอากาศยานรุ่นใหม่มาใช้ในชีวิตประจำวันทั้งในเมืองและภาคอุตสาหกรรม
近期，在湖南浏阳，一场由深圳无人机企业操控的科技焰火秀
บริษัทโดรนจากเมืองเซินเจิ้นจัดการแสดงโดรนยามค่ำคืนที่เมืองหลิ่วหยางมณฑลหูหนานโดยใช้โดรนนับพันลำ
让万千观众惊叹不已。无人机编队铺陈如星河与烟花齐绽，映照城市上空。
ขณะที่เมืองเซินเจิ้นก็มีการแสดงลักษณะเดียวกันทำให้ท้องฟ้ายามค่ำคืนเต็มไปด้วยสีสันแห่งนวัตกรรม
而深圳的夜空同样闪耀，几千架无人机编队腾空，带来一场灯光与技术交织的视觉盛宴。
ในเมืองเซินเจิ้น เสาไฟจราจรบางต้นได้รับการติดตั้งแท่นขึ้นลงของโดรน
眼下，无人机的应用可不仅仅在夜空中，在深圳车流不息的主干道上，
ที่บินลาดตระเวนตามถนนสายหลัก
部分信号灯杆已被改造为无人机起降点。
ส่งข้อมูลการจราจรแบบเรียลไทม์กลับไปที่ศูนย์บริหารจัดการเมือง
这些空中哨兵每天自主巡。
ระหว่างการซ้อมดับเพลิงในตึกสูง
而在高层火灾应急演练中，
โดรนดับเพลิงยังสามารถบินลาดตระเวน
消防无人机升空监察、破窗灭火
ทุบกระจก และฉีดสารดับเพลิงได้ก่อนที่เจ้าหน้าที่ภาคพื้นจะไปถึง
已成为救援现场的先头部队。
นับเป็นแนวทางใหม่ในการช่วยชีวิตและลดความสูญเสีย
低空经济正在加速融入生产生活场景，
การประยุกต์ใช้โดรนขยายไปในหลายภาคส่วนทั้งการบริหารเมืองการขนส่ง
从城市治理到物流运输，从应急救援到海上巡检，
การกู้ภัยฉุกเฉิน และการลาดตระเวนทางทะเล
应用版图持续拓展。
เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
七月底，
เส้นทางขนส่งทางอากาศระหว่างเมืองกวางโจวและจูไห่
一条连接广州与珠海、全长超过八十公里的
ระยะทางแปดสิบกิโลเมตรได้เปิดเที่ยวบินทดสอบสำเร็จ
跨城低空物流航线成功首飞，不仅验证了长距离低空运输的可行性，
ผู้จัดการทั่วไปของบริษัทหวันอี้เทียนเซียเอวิเอชั่นกล่าวว่า
更展现出巨大的商业潜力。
เส้นทางนี้เชื่อมโยงเมืองหลักรอบปากแม่น้ำจูเจียง
这条航线因为它涉及到整个黄金荔湾、珠江入海口周围的核心城市群，
ช่วยขยายการค้าอย่างมีนัยสำคัญ
而且我们把最长的这条距离给打开了。
ในเขตการค้าเสรีหวงผู่ของกวางโจว
从商业化来讲的话，空间就会更多了。
โดรนสามารถขนส่งพัสดุจากหลังคาโรงงาน
广州黄埔综合保税区
ถึงพื้นที่ศุลกากรได้ภายในไม่กี่นาที
物流航线已投入使用，
พร้อมส่งข้อมูลศุลกากรอัตโนมัติระหว่างการบินเจ้าหน้าที่กล่าว
包括飞行、工厂网点直接起飞几分。
在流动，一个是我们的数据流在流动，也是在为
ว่า นี่ไม่ใช่เพียงแค่การส่งสินค้า แต่คือการเชื่อมโยงข้อมูลการขนส่งแบบเรียลไทม์
今后真正的实现无人机的一个跨境运输去积累这个实践经验。
ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญสำหรับการขนส่งสินค้าทางโดรนระหว่างประเทศในอนาคต
抵达海关监管区。
ปัจจุบันมณฑลกวางตุ้งเปิดเส้นทางบินโดรนกว่า
数据为自动上飞
เจ็ดร้อย เส้นทาง
飞行驾驶
ครอบคลุมภารกิจตั้งแต่การพ่นยาในไร่นา
一条直航、安防监控、医疗急救等多个领域。
การตรวจสอบแท่นขุดเจาะน้ำมันการรักษาความปลอดภัย
与此同时，更具未来感的低空交通领域同样进展迅速，
ไปจนถึงการขนส่งเวชภัณฑ์ฉุกเฉิน นอกจากนี้การเดินทางทางอากาศในเมืองก็กำลังจะเป็นจริง
载人电动垂直起降飞行器量产交付。
บริษัท อีแฮง Intelligent Technology จากเมืองกวางโจวกลายเป็นบริษัทแรกของโลกที่ได้รับใบรับรอง
能在马嘉研究所的载人无人驾驶航空器三号资格证、生产许可证和适航证之后，
สามประเภทสำหรับการบิน และล่าสุดบริษัทเปิดตัวอากาศยานรุ่นใหม่แบบ eVTOL
更载重更大而同样来自广东航天科技公司，
ที่มีระยะการบินไกลขึ้นและบรรทุกได้มากกว่าเดิม
也在今年九月建成了自己的
เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาบริษัทฮุ่ยเทียน
飞行器实体基地，
แอโรสเปซเทคโนโลยีจากกวางโจว
为下一步批量多市场交付打下了基础。
เปิดโรงงานผลิตอากาศยาน eVTOL แห่งใหม่ เตรียมพร้อมเข้าสู่การผลิตในเชิงพาณิชย์เต็มรูปแบบ ระหว่างพิธีจุดคบเพลิงการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สิบห้า ของจีน ซึ่งจัดร่วมกันระหว่างกวางตุ้ง ฮ่องกง และมาเก๊า นักวิ่งคบเพลิงได้สร้างประวัติศาสตร์ ด้วยการนำคบเพลิงขึ้นบินบนอากาศยานเป็นครั้งแรกของจีน เศรษฐกิจการบินเพดานต่ำของกวางตุ้ง จึงไม่ได้เป็นเพียงภาพในแผนที่อีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นความจริงที่อยู่เหนือศีรษะของผู้คนในชีวิตประจำวัน